ให้ทั้งสองคนนะครับ บอกชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า นคร
อ่า
เมื่อกี้สีชมพูเริ่มต้นไปแล้ว
อ่า
มาดูกันที่สีฟ้าบ้าง
ไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าเป็นแชมป์อะ
ครับผมนะฮะเอาจังหวัดในประเทศไทยนะฮะถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง
อ่าน้องมาน้องมา สอง
สอง
นครสวรรค์ นครพนม นครราชสีมา นครปฐม นครพนมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห ง่ายง่าย ง่ายง่าย
โอ้โห
โอ้ยแชมป์เลย
แชมป์มาก
แชมป์เลยนี่ แชมป์เขาเพิ่งพูดเมื่อกี้
ครับ
เขาเพิ่งพูดนครพนมเมื่อกี้
มันมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ผมไม่ได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยินนะฮะ
นี่ขนาดคริสเตอร์สตาร์พูดไทยไม่ได้นะ
ครับ
พอแชมป์พูดนครพนมเมื่อกี้คริสบอกนี่เลยไอ้ควาย
อ่า พี่จิมมีอะไรอยากบอกน้องชายสุดที่รักของตัวเองไหมฮะคานตามกันมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยทักษะการเป็นพิธีกรที่ดีเนี่ยมันต้องฟังด้วยนะ แล้วก็ต้องมีทักษะการฟังที่ดีด้วยนะ ฟังฟังไปครับ
อ๋อสรุปนะครับในรอบที่สองนะครับนะฮะสำหรับซิทอัพลับสมองนะครับสีชมพูชนะไป
โอ้โห ผมรับจริงครับอาเทียนเทียนหนึ่งคะแนนอาตอนนี้ฮะคะแนนสีชมพูครับกับสีฟ้าครับหนึ่งคะแนนเท่ากัน
โอเค
มาถึงคู่ต่อไปอันนี้เนี่ยทีเด็ด
มาถึงคู่สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะฮะสีฟ้าของผมครับขอส่งตัวที่กรัดมาทุกอย่าง
อามา
นะฮะเรียนก็ไม่จบ
โอ้โห
โอ้โห
เรียนก็ไม่จบอ่ะ
จะชนะจะชนะไหมวะเนี่ย
มันจะดีไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่เป็นไรผมก็ม หกเหมือนกันตอนนี้
แต่โชคดีที่มันหล่อนะฮะไปพบกับลูกทีมผมเลยครับน้องเปานัชชา
ครับ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
บอกเขาไปว่าเราจะถอดเสื้อซิทอัพ
เอ่อต้องการอย่างนั้นไหมครับ
ต้องการอย่างนั้นไหมฮะ ต้องการอย่างนั้นไหมฮะ ฮะ
ไอเจ๋งเอาใหญ่เลย
เสียงแค่นี้น้องเมาส์บอกว่าไม่ถอดดีกว่านะฮะ
นี่ ฝั่งนี้เสียงเบาๆ
ครับ
ถ้าพูดถึงกล้ามท้องฝั่งผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ฮะ
นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับนัทศักดาธร โอ้โห โอ้ย
ฮะ
แข็งมากลองจับดูโอ้โห
โอ้โห
โหของจริง
ขอบ้างขอบ้าง
ของจริง
กี่เดือนแล้วพี่ของจริงเหรอฮะพี่นัทเราขอแอบโดนแค่นิดเดียวนะฮะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อุ้ยโอ้โห แต่ไอ้ตรงนี้ตรงนี้อยากดูสิฮะเนี่ยฮะอยากดูสิตามมาหลายปีไม่เคยใกล้ชิดขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ ฮะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่กิ๊ฟผมได้จับนมแต่ผมเก็บกลิ่นไว้ให้
เออนะฮะอ่ะมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะฮะพี่นัทครับอยากจะถอดเสื้อซิทอัพไหมฮะ
ดีไหมครับพี่นัท
พี่เหรอครับฮะ อยากให้ถอดไหมฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าถอดเนี่ยเพิ่มราคาบัตรเป็น สองพันสี่ร้อย เลยนะ
เออเออเออช่วงนี้พี่นัทดูร้อนเงินหมดเลยเออเออเออ
นี่ไม่ได้
ชอบชอบ
ไม่ได้ออกเพลงนานกลับมาร้อนเงินเลยเว้ย
ร้อนเงินนะฮะทุกวันนี้เก็บตังค์ไปวิ่งมาราธอนอย่างเดียวนะฮะอ่ะเข้าที่ครับผมทั้งสองคนฮะ
อ่ะกติกาในการเล่นนะรอบนี้ระหว่างน้องเมาส์เบียวายกับพี่นัทศักดาธรเป็นยังไงครับพี่พุทธครับนี่แต่ละคนโชว์ด้วย
นี่ ครับ กติกานะครับเราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะซิทอัพเป็นการ warm up ก่อนนะครับครบรอบ โอ ไอ ซี สิบปีให้ซิทก่อนสิบทีนะฮะ
อ่า สิบครั้ง